วันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการเข้าไม้แบบบากครึ่งเปิดหัวนะครับ เป็นการเข้าไม้ที่ใช้สำหรับการทำโครงตู้นะครับ โครงเก้าอี้นะเพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงโดยลักษณะของงานนะครับ จะเป็นฉากนะครับวัดมุม กาวนะครับ ติดไม้ ซีแคมสำหรับจับยึดไม้ ค้อนนะครับ ค้อนหนอนปกติ กระดาษทรายหยาบนะครับ บรรทัดเหล็ก แล้วก็เลื่อยนะครับ ที่จะใช้นะครับเลื่อยหนึ่งด้าม ดินสอ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือตะปูนะครับ เรามาเลือกตะปูเวลาเราเลือกนะครับ งานประเภทนี้ไม้ก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราเลือกตะปูอย่างไรก็ได้นะครับ อย่าให้ตะปูเกินจากเนื้อไม้ของ1ชิ้นนะครับ ในกรณีแบบนี้เราจะนิยมใช้ตะปูแบบนี้ เส้นที่ครูขีดไว้นะครับ คือกึ่งหนึ่งของไม้ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ฝั่งถัดไปก็จะเป็นกึ่งหนึ่งของไม้ชิ้นที่2ตะปูต้องไปเกาะอยู่ชิ้นที่2นะครับ ครึ่งหนึ่งของไม้ชิ้นที่2กรณีที่เราเลือกอย่าให้เกินไม้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ก็จะทำให้งานออกมาไม่เรียบร้อยและอาจจะเกิดอันตรายได้ มาดูวิธีการมาร์กจุดนะครับ เพื่อที่จะตัดไม้กัน
เรามาทำการขัดเอาเสี้ยนไม้ออกก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราเก็บงานจะได้ง่าย ขัดให้ครบ มาดูนะครับการมาร์กชิ้นงานนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ ตัดหรือเลื่อยนะครับ มาร์กเราก็จะ mark ไอ้ชิ้นงาน2ชิ้นนี้นะครับ ประกบกันแบบนี้โดยมีกึ่งหนึ่งไปทับซ้อนกับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็วัดขนาดไม้ตัวหลัก สมมุติครูให้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ไม้ตัวหลักมีอยู่ขนาดความโตนะครับ 7.4 เซนติเมตรนะครับ เราก็ทำการวัดขนาดไม้ตัวหลักนะครับ ไปวางบนไม้ตัวนี้นะครับ 7.4 เซนติเมตร นะครับ เมื่อได้แล้วก็ทำการนำฉากนะครับ มาขีดเส้น นะครับ ขีดเส้นให้ได้ในลักษณะที่ได้ฉากนะครับแบบนี้ อย่าลืมนะครับ สังเกตท้องของฉากนะครับ ว่าท้องของฉากมี การแนบชิดไหมครับนี่ท้องตรงนี้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการขีดเส้น1เส้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับที่มีความโตเท่าไหร่นะครับ 3.5 เซนนะครับ แบ่งครึ่งก็ได้อยู่ที่ 1.7 เซนติเมตร ทำการมาร์กไม้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะทำการตัด 1.7 เซนติเมตร ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ 1.7 เซนติเมตร แล้วเราก็ทำการขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช้ฉากส่งมาได้เลยครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมครับ 1.7 เซนติเมตร ได้แล้วนะครับเส้นนี้เราก็ส่งมาจากด้านข้างได้เลย พื้นที่ที่เราจะตัดออกนะครับให้นักเรียนทำการแปรงเงาสีดำไว้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเฉือนออกนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือไม้2ชิ้นนะครับเราจะทำการตัดเฉือนในพื้นที่ที่ เราได้เล็งเอาไว้นะครับแล้วก็จะเหลือพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็คือส่วนนี้นะครับ2ชิ้นนี้เอามา เป็นพื้นที่ที่เนื้อไม้เหลืออยู่จะทำการประกอบนะครับตัดไม้เราจะตัดไม้ใน มุมนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ง่าย นะครับ จับไม้ กับโต๊ะ ให้แน่น เอาเลื่อยนะครับ ลันดานะครับ ทำการ เลื่อยตัดในพื้นที่นะครับห้าม ให้พวกเราสังเกตนะครับห้ามเกินเส้นที่แรงเงาไว้นะครับพิกัดตรงนี้นะครับสำคัญเดี๋ยว มาเลื่อยพร้อมกันนะครับยืนให้มั่นนะครับ ทำ นิ้วกันคลองเลื่อยวิ่งก่อนนะครับ เบาๆนะครับ เมื่อได้คลองเลื่อยแล้วนะครับก็เลื่อยไปช้าๆไม่ต้องรีบ พอใกล้ถึงนะครับ ที่พิกัดเราก็เช็คอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งยังไม่ถึงนะครับ เลื่อยไปอีกนิดนึงนะครับด้านนี้ถึง ลองดูนะครับถึงหรือยัง ถึงแล้วนะครับพอถึงแล้วเราก็ เปลี่ยนทิศทางวางนะครับ ให้เข้ามุมโต๊ะนะครับเพื่อได้ง่าย ต่อการเลื่อยนะครับ ซีแคมนะครับรอบนี้ต้องวางในทิศทางแบบนี้นะครับไม่งั้นจะ ทำงานลำบากเนื่องจากตัวแกน ของซีแคมก็จะ ติดกับมือเรานะครับเราก็ต้องจับยึดในทิศทางแบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ตัดนะครับพิกัดตรงนี้นะครับออกให้หมดเลย ตัดไปพร้อมๆกันครับผม เล็งให้ตรงรอยดินสอนะครับ ช้าๆครับไม่ต้องรีบ
ถ้าเหนื่อยก็พักครับ ใกล้ถึง จุดที่ มันจะขาดนะครับเราพยายามห้าม เรียบร้อยครับ การแต่งนะครับ วางเรื่อยๆแนวนอนนะครับ เล็มนิดๆนะครับ แต่งไปแบบนี้ ให้สวยงามนะครับไปเรื่อยประคองไว้นะครับ ข้างๆก็ขูดออกนะเพื่อให้ไม้ แนบสนิทนะครับไปเรื่อยแต่ง เราจะได้นะครับไม้แบบนี้1ชิ้น นะครับ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เลื่อยเหมือนเดิมนะครับ ครับทีนี้เมื่อเราตัดไม้นะครับ2ท่อนได้ ในแบบนี้นะครับแบบบากครึ่งนะครับเราก็จะได้การเตรียมไม้ที่เรียบร้อยนะครับเอากระดาษทรายนะครับแต่งผิว นะครับที่เราบาก เล็กน้อยนะครับให้มีความเรียบนะครับ สองด้านเลยนะครับเราจะต้องแต่งผิวของไม้ที่เราตัดนะครับมันอาจจะมีรอยฟันเลื่อยเราต้องแต่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรามาประกบกันมันจะไม่เรียบนะครับเราจะเลือกนะครับไม้ ที่มุมนะครับ สวยๆนะครับเป็นมุมโชว์นะครับก็คือด้านนอกฝั่งนี้นะครับให้มุมที่สวยๆนะครับเป็นมุมโชว์แบบนี้นะครับให้ไม้นะครับแนบชิดติดกันแบบนี้นะครับส่วนเรียกว่าการบากครึ่งนะครับเปิดมุมหัวไม้ครับก็จะมีการเปิดมุมนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ ใส่ตะปูนะครับหรือตอกตะปูลำดับ อื่นนะครับเราต้อง ทำการ หยอดกาวก่อนนะครับเพื่อความแข็งแรงของ งานนะครับแล้วก็ ลดการยืดหดตัวนะครับ ทาให้ทั่วนะครับกับไม้2ชิ้นนะครับ บางๆ นะครับ เราเลือกตะปูนะครับในขนาดที่ไม่ สั้นจนเกินไปนะครับแต่ก็ไม่พ้น ไม้นะครับแต่ไม้ ของตะปูที่เกินนะครับเราต้องมาทำการเก็บหัวอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวครูจะใช้ตะปูตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่1 นิ้ว ครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้ ดูนะครับ เราก็นำไม้นะครับมาประกบ ด้วยกันนะครับ2มุมนะครับตรวจสอบด้วยฉากให้เรียบร้อยนะครับว่าไม้ที่เรานำประกบกันแล้วนะครับได้ฉากหรือไม่ แบบนี้นะครับเมื่อได้ฉากแล้วเราก็ทำการ ตอกตะปูตัวแรกลงไปนะครับใน มุมทะแยงนะครับ ตอกตะปูตัวแรกลงไปนะครับในมุมทะแยงนะครับ
อย่าเพิ่งจมนะครับ ตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่งครับว่ามีฉากผิดเพี้ยนไหมนะครับแบบนี้มุมนะครับ แนบสนิทกันแบบนี้ถือว่าได้นะครับ ก็ทำการตอกตัวที่2ไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้2ตัวแล้วเราก็ตอกให้จมทั้ง2ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือการเข้ามุมนะครับเปิดหัวไม้แบบนี้นะครับ ครับลักษณะของเนื้องาน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นการเข้ามุมเปิดหัวไม้ ที่เป็นการต่อที่ใช้สำหรับการต่อโครงเก้าอี้โครงโต๊ะ นะครับหรือ การใช้คำโครงตู้ต่างๆก็จะนิยมใช้แบบนี้นะครับมีความมั่นคงแข็งแรงเนื่องจากมีบ่ารับทั้ง2มุมนะครับมุมนี้ก็จะมีบ่ารับนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ